แอฟทักษอรโพสต์รูปล่าสุดในชุดเกาะอกนนกุลเห็นยังเข้ามาคอมเมนต์ เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงไม่ได้เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่เจ้าตัวได้ไปถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแพรว โดยงานนี้ทางด้านแอฟทักษอรได้มาในลุคเสื้อเกาะอกสีดำสุดเซ็กซี่ เรียกว่าไม่ได้เห็นกันบ่อยๆอย่างแน่นอนและงานนี้ทางด้านนนกุลยังเข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นแอฟทักษอรเอาไว้ด้วยว่าโอ และทางด้านแอฟทักษอรก็ได้ตอบกลับว่าโอคืออะไรปรัชนีกรุณาชมด้วยค่ะ